สวัสดีครับ มีอาชีพเป็นเกษตรกรครับ ก็ นอนก็ประมาณ สามทุ่ม ตื่นก็ประมาณตีสามเพื่อที่จะลุกขึ้นมากรีดยางนะครับ แล้วก็ เสร็จ ก็ประมาณหกถึงเจ็ดโมงเช้า หลังจากนั้นก็ ขับรถไป อำเภอพระแสงนะครับ ห่างจากตัวบ้านไปประมาณยี่สิบกิโลก็ ปลูกสวนปาล์มมีสวนปาล์ม แล้วก็ ไปสวนที่พระแสงเพื่อที่จะ เก็บหอมรอมริบ ครับไว้ให้ ลูกส่งลูกเรียนอยากจะซื้อบ้านสักหลัง เพื่อลูกจบก็ได้มาอยู่ใกล้ๆกันกับพ่อหรือกับแม่ ก็เป็นความหวัง ครับ
ไม่ยากครับ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนก็กู้ได้ ไม่ยาก ยินดีให้คำแนะนำพร้อมประสานงานยื่นกู้แบงค์ทุกขั้นตอน กับโครงการใหม่บ้านนี้ดีเฟสสอง ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดแปดห้า ล้านบาท วิวธรรมชาติ ใจกลางเมืองศรีวิชัย ยี่สิบเอ็ด ซอย ยี่สิบ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ทุกอาชีพก็มีบ้านได้ ปรึกษาและรับอภิสิทธิ์สุดพรีเมียมได้ที่ คุณฝนทิพย์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สาม สอง ห้า สาม สาม หรือ ไลน์ แอดบ้านนี้ดีเท่านั้น